สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับวิวแซน ผมก็จะมา แนะนำการถอดล้อง่ายๆ ที่ บางครั้ง ผมเห็นขี่มอไซค์ผ่านไปเนี่ยผมเห็นรถยางแตก บางคนขี่รถมาเป็น10 ปี 5 ปี 6 ปี หลัก 3-4 ปีก็ยัง ถอดล้อไม่ได้ เวลาเจออุบัติเหตุข้างทางยางแตก ยางรั่ว เปลี่ยนยางอะไหล่ไม่ได้เงี้ย แล้ววันนี้ผมจะมา แค่แนะนำวิธีคร่าวๆ อาจจะ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆที่พบเจอกัน ก็ถ้าปกติ นี่คือผมอยู่ที่ทำงาน ถ้าเป็นเครื่องมือที่ติดมาตามรถก็คือ แม่แรง แล้วก็ เบอร์ 19 ตัวขันน็อตเบอร์ 19 แต่ถ้า แบบข้างทางเขาจะใช้อันนี้กัน แต่นี่ผมก็จะถอดล้อเปลี่ยนล้อ แต่ก็ ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ใช้อันนี้ ก็เอามาให้ดูกัน อ๋อผมนี่ที่ทำงาน แล้วถ้าเจอข้างทางก็ ใช้แม่แรงเอาครับ ที่นี่ไม่มีแม่แรง ไม่ใช่ครับ ที่นี่ไม่จำเป็นต้องใช้แม่แรงครับผม ลืมไปผิดวิธี ลกไปหน่อย พอดีรีบไปหน่อย อันดับแรก เราต้องคลายน็อตออกก่อน ผมลืมไปครับ อันดับแรกเราคลายน็อตกันก่อนเลย หมุนไปทางด้านซ้ายครับผม ทวนเข็มนาฬิกา อุ้ย ถ้าถอนไม่ออกก็ขึ้นขย่มเลย อย่างนี้เลย เราคลายออกกันนิดๆหน่อย นี่สำหรับ Civic ก็การถอดน็อตก็จะเป็นเหมือนกันหมดทุกคัน ตอนถอดไม่เท่าไหร่ครับผมแต่ตอนใส่อะดิ ก็ใส่กันแบบตึงๆ ครับผมเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราก็มา ดันแม่แรงขึ้นเพราะเราต้องคลายน็อตเพื่อที่เวลาเรา ยกแม่แรงขึ้นแล้วเวลาเราถอดล้อมจะหมุนตาม เลยเราเลยต้องคลายอันนี้ออกไปก่อน แล้วก็ดันแม่แรง แต่ถ้า ไม่ได้อยู่ที่อู่หรือที่ทำงานก็ ใช้แม่แรงอันนี้เอาครับผม ใช้แม่แรงที่เสร็จไม่ได้ มาถึงจะใส่ปุ๊บแล้วหมุนหมุนหมุนขึ้นเลยไม่ใช่ครับผมมันจะมี คานของมันอยู่ สำหรับไอตัวนี้กับไอ้นี่นะผม เราเอาแค่ให้ล้อขึ้น แค่นี้พอ
ลง YouTube แล้วเหรอ เหี้ย เฮ้ยแล้วถ้ากูเปิด YouTube เข้าไปจะเจอวะ
มันเจอเฮ้ยมันต้อง ดูอ่ะต้องดูว่าผมชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
มารวยเหรอมึงลงใน YouTube มึงอะไร
ผมลง YouTube มันก็เขียนว่าวิธีการที่ทำอะไรทำอะไรเนี่ย
อ๋อ มารวย
ที่อื่นเขาใช้หมุนกันแต่ผมใช้ตีแม่แรงมันเก่าแล้วครับผม แต่ความรู้ไม่เคยเก่าครับ ความรู้นี้ ใช้ได้20 ปี 30 ปีไม่มีวันหมดครับผม นี่ครับผมแล้วก็ หมุน ออก ก็วางน็อตให้เป็นที่เป็นทาง นี่ครับผมเวลา ประสบอุบัติเหตุข้างทางเช่นยางแตก อย่างนี้ ยางตรงยางแตกอย่างนี้ครับผม มันก็จะสามารถทำด้วยตัวเองได้ ไม่ต้องมาฮัลโหลช่าง อย่างนี้ มาเปลี่ยนยางให้หน่อยโดนแล้วเท่าไหร่ไม่รู้ เสียเงินเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ต้องเสียเงินไม่ได้บาท2 บาทเปลี่ยนยางทีนึงเราทำไม่เป็น โชคดีหน่อยอาจจะเจอคนทำเป็นเปลี่ยนให้ฟรีๆอย่างนี้ บางครั้งในการถอด ล้อเนี่ยมันอาจจะถอดออกยากเป็นบางคัน อาจจะแบบเอ๊ะบางคนสงสัยทำไมมันไม่ออกว่า ถ้าล้อมัน แข็งจนดึงไม่ออกให้ก็เทตรงนี้เทตรงยางอ่ะ จนกว่ามันจะออกอย่างนี้ แต่นี่มันออกง่ายไม่มีปัญหาอะไรเราก็ยกออก แค่นี้เอง ง่ายๆสบายๆไม่ต้องซีเรียสอะไร
สิว
ครับผมว่า จบแล้วผมก็วิธีการถอดล้อง่ายๆเองครับผม สำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆ
โอเคปะ